เร็วกินอะไร อาหารเช้า อาหารเช้ายุคโควิด เขาจะเสิร์ฟแบบนี้เลยนะคะนี่ รีสอร์ทเสิร์ฟแบบนี้เลยเขากล้องง่ายๆสบายๆ
นะครับผมกินกับพี่มิวครับ
นี่อาหาร เสบียงเต็มไม่เคยขาดตกบกพร่องค่ะเรื่องเงินว่ากันทีหลังค่ะ อย่าว่ากันเด้อเที่ยว บ่มีวันนี้จะจ่ายเด้อสโลแกน
ผมก็ไปบอก
กินนะ เซเว่นสะดวกสบายอยู่ที่ไหนก็สั่งได้เซเว่นเดลิเวอรี่ค่ะ พักที่ไหนก็เข้าแอปเซเว่นเดลิเวอรี่ไปเลยสบาย เอาใส่นะเอาทำให้ทำให้เอาใส่ถาด โอเคถือไว้ถือลองถือไว้ให้แม่ทำให้ถือตรงนี้ขยับมากล้อง นี่เขาเหมือนมีอาหารเช้าใช่ไหมมาในโรงแรมไหนดูดินี่กระดาษบ้าง ไป ซอสไหม
ผมเซเว่นใช่ไหม
นี่เด็กไข่หล่น เดี๋ยว เอาลูก
ไม่ได้
กว่าสองสินะ อะไรเอาอะไรเอามาวางเอาวางเอาซอสไหม ซอสมะเขือเทศอ่ะซอสเลย น้องทิวไหมน้องทิวไม่จะทำให้อยู่ไม่ต้องกินงั้นไม่จะทำให้ ทำเหมือนที่หนู
อะไรอ่ะพี่มิว
ดูหน้าดูหน้า
พี่มิวพี่มิว
น้องทิวเอาไหมครัวซองอ่ะ
นะครับ
นะ
นะครับ
กินให้หมดนะ กินให้หมด
นี่อยู่กันนะ
ไม่ครูเอาครูเอา น้องทิวเอาซอสไหม
กลุ่มกัน
ทิวเอาซอสไหมครับ
ไม่เอาครับ
มายองเนสเอาไหม
เอาครับ
ซอสมะเขือเทศก็ไม่เอาเหรอ
เอาเดี๋ยวที่
ดูอาหารน้องทิวว้าว หน้าสดไปไหน อ่ะเอาไปกินในห้องไปทีนี้อ่ะให้พ่อนั่ง ไป
เอามา เอามาที่ปันเอา
ไปที่รถให้พ่อนั่ง ยกไปถือดีมันหล่นนะ ยกกับว่าเปล่านะ
กินยาก
โจ๊ก
ยากกิน
โจ๊ก
เปิดไฟให้สว่างหน่อยนะ เฮ้ยเอาออกมานะ
ไปใส่ลูกขาแกงจ้ะไข่ต้มจ้ะ ไข่ต้มเซเว่น2 หน่วย16 บาท คิดอย่างบอกซื้อไข่ต้มง่ายสุด อาหารโอ้โห คูณหันซ้าย